ไปที่โรงเรียนนานาชาติรีเจนต์สาขาพระรามเก้าครับที่มีการจัดงานเปิดบ้านพร้อมกับแบ่งปันประสบการณ์และพัฒนาการด้านต่างๆจากคุณพ่อและคุณแม่รวมถึงนักเรียนที่ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนครับ โรงเรียนนานาชาติรีเจนต์สาขาพระรามเก้าจัดงานเปิดบ้านเมื่อวันพฤหัสบดีที่หกเมษายนที่ผ่านมา โดยภายในงานได้รับเกียรติจากดอกเตอร์วีรชัยเตชะวิจิตรผู้ก่อตั้งและประธานบริหาร มิสเตอร์แอนดรูว์แอดมอนด์ครูใหญ่ ดอกเตอร์ปีเตอร์โจนส์ครูใหญ่ระดับชั้นมัธยมศึกษามาแนะนำให้ข้อมูลหลักสูตรการเรียนการสอนของโรงเรียนนานาชาติรีเจนต์กรุงเทพ ขณะเดียวกันยังมีตัวแทนผู้ปกครองนะครับอาทิคุณปานิสราอารยสกุลหรือว่าคุณโอปอ คุณหมอสมิธอารยสกุลหรือว่าคุณหมอโอ๊ค คุณสาวิตรีสุทธิชานนท์หรือว่าคุณโบและคุณพนิดาขัตตินานนท์หรือว่าคุณกอล์ฟนะครับ รวมถึงตัวแทนนักเรียนมาแบ่งปันประสบการณ์อีกทั้งพัฒนาการในด้านต่างๆในฐานะคุณพ่อคุณแม่และนักเรียนที่เรียนอยู่ด้วย ทั้งนี้ครับเหล่าคุณครูและนักเรียนของโรงเรียนได้พาผู้ปกครองที่เข้าร่วมงานเดินชมบรรยากาศอาคารสถานที่และได้ร่วมกันทำกิจกรรมเวิร์กช็อปที่ทางโรงเรียนจัดเตรียมไว้ให้ด้วย ซึ่งผู้สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม หก สอง แปด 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 หรือว่า add ไลน์ไปเลยนะครับที่ Line at Regents School บี เค เค นะครับก็ขึ้น at sign ก่อนตามด้วย R E G E N T S S C H O O L B K K ครับ